สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอานะครับผมเฮาเสมาพอกันเพื่อนในคลิปหนึ่งนะครับในช่วงยามเมื่อแรงค่ำๆเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้เฮากาเสมาเบิ่งหลักร้อยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับลาวพัฒนานะครับเฮากาลงให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับเอาก็รอลุ้นกันไปนะครับเนาะนะครับเลขงวดนี้สวยงามนะครับเนาะนะครับคิดว่า0จะมาอีกนะครับในงวดนี้เนาะหรืออาจจะออกตัวเก่า03นะครับเนาะเอากัดนะครับลุ้นกันนะครับแต่ว่า03เป็นตัวเก่าแอร์ก็เลยจับให้เป็น02เนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้เฮาเซลเบิงหลักร้อยนะครับเนาะนะครับหลักร้อยในงวดที่ผ่านมานะครับผมเนาะเลข5เข้าตรงๆเลยนะครับเนาะนะครับ หลักร้อยในงวดที่ผ่านมานะครับเทียบชน3สูตรนะครับเทียบชน3สูตรนะครับเนาะแล้วบานที่นี่เลขมันก็ชนกันไปที่4ตัวนะครับเนาะ4 5 6 8นะครับเด่นไปที่8นะครับแต่ว่าเลขหามานะครับเนาะเลข4ตัวนี่นะครับเนาะนะครับเลข5มาในหลักร้อยนะครับเนาะนะครับออกไปที่593นะครับเนาะในเลขหาตัวนี้นะครับผมมาทั้ง3หลักเลยนะครับผมหลัก10ก็มี9นะครับหลักหน่วยก็มี3หลักร้อยก็มี5นะครับ593เข้า3ตัวตรงนะครับเนาะสำหรับชุดบนนะครับสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเฮาเสียเบิ่งในสูตรนี้นะครับเนาะว่ามันสิได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับเฮาสิยืนหลักตัวที่มีเลขหลายตัวก่อนนะครับเนาะสูตรที่1กับสูตรที่3นี่นะครับเราจะเอาเทียบชน2สูตรแล้วเฮาสิเอาตัวเด่นจากสูตรที่3นะครับเนาะนะครับสูตรที่3นี่เป็นสูตรที่เป็นเลขหาตัวนี่นะครับเนาะเฮาสิเอาเลขตัวนี้นะครับเนาะมาเทียบชนแต่ว่าที่แรกที่จริงที่แรกๆนี่เฮาสิเอาสูตรที่หลายตัวนี่เทียบชนกันก่อนเป็นตัวเด่นนะครับ เทียบชนเป็นตัวชุดนะครับแล้วก็เอาหาตัวตัวนี้นะครับมาเทียบเป็นตัวเด่นนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับเฮาสิไปเบิ่งเลยนะครับสูตรที่1และ3แล้วก็เทียบชนโดยสูตรที่2นะครับเนาะนะครับผมไปที่สูตรที่1ก่อนนะครับเนาะสูตรที่1นี่เป็นเลขนะครับ เป็นเลข6ตัวนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีมากเลยสูตรนี้นะครับเดินไม่หลุดเลยคือเป็นสูตร6ตัวนะครับเนาะนะครับสูตร6ตัวสูตรนี้เดินยาวมากๆนะครับเนาะรวมทั้งหมดนะ32งวดผ่านงวดนี้เป็นงวดที่33ไปที่สูตรที่1นะครับเป็นสูตร6ตัวนะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับคือตัวนี้เป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่เดินดีนะครับก็คือสูตร6ตัวนะครับเนาะนะครับมีเลขอยู่6ตัวนะครับเดินยาวมากเลยนะครับในเลขตัวนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ เดินยาวนะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี่นะครับเนาะ งวดต่อมานี่นะครับเนาะก็เดินไม่หลุดเลยนะครับในงวดล่าสุดนี่ก็ได้ไปที่2 3 4 5 6 8นะครับ2 3 4 5 6 8ในตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็มาที่เลข5นะครับในหลักร้อยนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่3 4 5 6 7 9 3 4 5 6 7 9นะครับในสูตรนี้เนาะนะครับการประมวลผลของเฮาก็ตามสูตรนี้เลยนะครับเนาะตามสูตรนี้หลักพันนะครับ3ครั้งก็คือเลข0นะครับเนาะ หลักพันคือเลข0นะครับ3ครั้งก็จะได้0นะครับได้0นะครับเนาะนะครับแล้วก็หลักร้อย2ครั้งนะครับหลักร้อยก็คือเลข5 2เทียก็เป็น0นะครับเนาะนะครับแล้วก็หลัก10ครั้งที่1ก็คือเลข9นะครับเลข9เนาะเลข9นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่4คือเลข7นะครับเลข7นะครับเลข7บวก7คงที่นะครับ0บวก0เป็น0บวก9ได้9 9บวก7เป็น6 6บวก7เป็น3นะครับเดินไปเนาะนะครับบวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก2เป็น9 3 4 5 6 7 9นะครับในสูตร6โตนะครับในงวดนี้คือหลักร้อยนะครับ3 4 5 6 7 9นะครับ3 4 5 6 7 9นี่คือสูตร6โตต่อไปเฮาสิไปเบิ่งสูตร7โตนะครับสูตร7ตัวนะครับเนาะ นะครับเป็นสูตรที่หลายตัวเนี่ยเฮาก็มั่นใจหลายตัวมากกว่าหน่อยตัวเนาะนะครับผม นี่นะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเนาะก็มีหลุด1งวดนะครับก็คือ690นี่นะครับเนาะ นะครับ7ตัวนี้มีหลุดนะครับ1งวดนะครับเนาะนะครับเลขทั้งหมด32งวดเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับแล้วงวดนี้เป็นงวดที่33งวดล่าสุดนี้ก็เข้ามาอีกนะครับหลุดเพียงงวดเดียวเท่านั้นนะครับ เพียงงวดเดียว นะครับตัวนี้เนาะนะครับแล้วสำหรับงวดนี้ประมวลผลแล้วนะครับได้ออกมาเป็นตัวนี้เนาะ2 3 4 5 7 8 9 2 3 4 5 7 8 9นะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขในหลักร้อยสูตร7ตัวนะครับเนาะการประมวลผลใช้หลักแสนนะครับ5 3ครั้งหลักแสนคือเลข5 3ที่เป็น10 5ได้5นะครับเนาะนะครับหลักหมื่น2ครั้ง3 3เป็น6ได้6นะครับ หลักหน่วยบนคือเลข3นะครับเลข3เนาะนะครับแล้วก็110ครั้งที่1 110กับ19นะครับ19นะครับเนาะแล้วก็ร้อยครั้งที่4คือเลข7 7นะครับบวก1คงที่นะครับ6บวก5เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก7เป็น1 1บวก1เป็น2นะครับบวก1เป็น3บวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก2เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9 2 3 4 5 7 8 9นะครับ นะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับก็จะเด่นไปที่นะครับตัวนี้เนาะ นะครับก็จะเด่นไปที่นะครับเอา2สูตรนี้ชนก่อนนะครับก็จะเด่นไปที่เลข3นะครับ3 4นะครับ5นะครับ7แล้วก็9 3 4 5 7 9นะครับ5ตัวนะครับ3 4 5 7 9นะครับ ได้ตัวนี้เนาะได้ไป5ตัวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับชน2สูตรแต่ว่าเฮาเสียวสูตร5ตัวมาเทียบนะครับสูตร5ตัว มาเทียบเพื่อจะเป็นตัวเด่นนะครับสูตร5ตัวนะครับเนาะนะครับก็คือสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะ สูตรนี้นะครับเดิน25งวดนะครับเดิน25งวด นะครับผมเดินแบบนี้นะครับในสูตร5ตัวนะครับเนาะ สูตร5ตัวนะครับ ในตัวนี้มีหลุด1งวดคือ116นะครับแล้วก็เดินต่อนะครับเดินต่อเนาะ เดินต่อนะครับเนาะนะครับผมมาที่593ในงวดล่าสุดนี่ก็เลข5ตัวนี้ไปที่หลักร้อยนะครับเนาะนะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่90123นะครับเนาะการประมวลผลนะครับเนาะหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างครั้งละ2นะครับเนาะนะครับ หลัก10ล่างก็เลข4 2เทียเป็น8นะครับหลักหน่วยล่างกับ2เทียเลข2 2เทียก็เป็น4ก็จะเป็น8 4นะครับเนาะก็วางเลยนะครับ8 4นะครับหน่วยหนึ่งก็คือเลข4นะครับเลข4อีกนะเลข4นะครับ12กับเลข6นะครับ12เลข6เลข6เนาะนะครับแล้วก็หน่วย3หน่วย3คือเลข1เลข1เนาะนะครับเลข1นะครับแล้วก็บวก6คงที่นะครับ6คงที่เนาะบวกกันไปเลย4บวก8เป็น2 4บวก8เป็น2 2บวก4เป็น6 6บวก6เป็น2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก6เป็น9นะครับนับไปเลยนะครับเรียงแต้มนะครับ9 0 1 2 3นะครับเลข9 0 1 2 3เนาะนะครับ ถ้าเป็น9 0 1 2 3นะครับ9 0 1 2 3ตัวนี้นะครับมันจะชนเพียง2ตัวก็คือ3และ9นะครับเพราะฉะนั้นเลขหลักร้อยก็จะมี2ตัวนะครับ มี3และ9อันนี้คือตัวที่เด่นนะครับ อันนี้คือตัวที่เด่น3และ9นะครับเนาะนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นตัวหลักนะครับเนาะก็จะมี5ตัวนะครับ5ตัวนี้นะครับ4 5 7นี่ก็จะเป็นตัวรองนะครับ3กับ9ก็จะเด่นนะครับเด่นในหลักร้อย3และ9นี่นะครับเนาะ มันจะมีเลข3อยู่ตรงนี้นะครับมีเลข3อยู่ตรงนี้ นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับ มันจะมี3อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ3อยู่หลักร้อยก็เด่น นะครับเด่น3นะครับในหลักร้อยก็เด่น3เด่น9แต่3มันไปชนเลขเด่นนะครับมันไปชนเลขเด่นที่เด่นบนชนแล้วมาก็คือเลข3ตัวนี้ นะครับผมสำหรับหลักร้อยนะครับเนาะ นะครับอันนี้คือหลักร้อยนะครับถ้าหลักร้อย3กับ9นะครับ3กับ9แต่ว่าหลัก10กับหลักหน่วยคู่เด่นของเรานั้นครับเนาะมันไปถึง19คู่นะครับ19คู่นะครับเนาะนะครับ19คู่นะครับ19คู่ นะครับทั้งหมดนี้19คู่นะครับ ถ้าเอา9กับ3มาใส่นะครับ19คู่นะครับ2เทียเนี่ย นะครับมันก็จะเป็น38นะครับ มันจะเป็น38คู่นะครับ38ชุดสำหรับเลข บนนะครับ3ตัวบนนะครับแต่ว่ามันหลายเกินไปนะครับเดี๋ยวนะครับเนาะเราจังควายสีมาจับเลขตัวนี้นะครับเราจะมาจับเลขตัวนี้นะครับหลัก10และหลักหน่วยนะครับเนาะจับตัวเด่นโดยเอาหลัก10 5ตัวและก็หลักหน่วย5ตัวมาจับนะครับเนาะ หลัก10และก็หลักหน่วย5ตัวมาจับ นะครับสำหรับเลขตัวนี้เนาะนะครับ นะครับหลักร้อยของเฮาได้มาตัวนี้เลยนะครับเนาะได้มาตัวนี้นะครับได้มาตัวนี้แต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้ามันเด่น3นะครับถ้าเด่น3นะครับถ้าเด่น3ในเลขบนเนี่ยนะครับมันจะมีเลข3อยู่ทั้ง3หลัก ก็คือมีเลข3อยู่หลักร้อย นะครับมีเลข3อยู่หลัก10แล้วก็มีเลข3อยู่หลักหน่วยนะครับ นี่นะครับเนาะหลัก10ก็จะมีเลข3หลักหน่วยก็จะมีเลข3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะถ้าเราเอานะครับ เอาหลักร้อยเอาเลข5ตัวนะครับสูตร5ตัวมาจับ มันจะออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับให้เพื่อนเนาะ นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจับให้เพื่อนนะครับใน ตอนนี้นะครับเนาะในคลิปนี้เราเอาหลักร้อยไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยมาจับคู่นะครับจับตัวเด่นนะครับจับตัวเด่นแล้วก็จับคู่3ตัวนะครับ ในตัวนี้เนาะนะครับเดี๋ยวจะมาจับทีละหลักนะครับจับเด่นไปทีละหลักนะครับเนาะตอนนี้อันนี้คือคู่ชุดเต็มนะครับคู่ชุดเต็มนะครับเนาะนะครับแต่ว่าหลักร้อยของเฮานั่นนะครับเด่นมาที่3กับ9เนาะเด่นมาที่3กับ9นะครับในตัวนี้เนาะนะครับแล้วก็นะครับเนาะชนไปที่5ตัวเลยนะครับ2สูตรนี้คือสูตรที่เฮามั่นใจคือเลขหลายตัวนะครับ2สูตรนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้จับตัวเด่นนะครับเอามาจับตัวเด่นคือสูตรที่มี5ตัวนี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้ ครับ นี่สูตร5ตัวก็สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เราจับ3ตัวบนนะครับ3ตัวบนหลักละ5ตัวกับตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นหลักเป็นเลข หลักร้อย5ตัวนะครับแล้วก็มีหลัก10 5ตัวแล้วก็มีหลักหน่วย5ตัวเดี๋ยวเราจะไปลงให้เพื่อนนะครับเนาะนะครับผมประมาณในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลง110หน่วยหลักละ5ตัวนะครับเพื่อเพื่อนๆนะครับเนาะสิได้ท่าน ไมโครเวฟเขานะครับเนาะถ้าไมโครเวฟเขานะครับผมนั้นแล้วเราก็จังไฟสิได้ว่างนะครับได้ว่าง3ตัวเลยนะครับได้วาง3ตัวนะครับเนาะนะครับ125ชุดนะครับเนาะ125ชุดนะครับ3ตัวนะครับแต่ว่าขันเอามาเทียบใส่กับหลักสิบหลักหน่วยของเฮาแล้วนะครับนาสีน้อยลงนะครับถ้าเอามาเทียบกับ สูตรที่ชนมานี่นะครับอาจจะน้อยตัวนะครับถ้าเอาหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบ5ตัวมาอาจจะน้อยลงนะครับเนาะนะครับผมเอาหลักร้อยของเฮานะครับเนาะในงวดนี้เป็นตัวนี้นะครับเนาะนี่คือตัวที่ชนมานะครับนี่คือตัวที่ชนมานี่คือตัวที่เฮาจับเป็นเลขนะครับเราจับเป็นเลข3ตัวบนคือสูตร5ตัวคือตัวนี้นะครับเนาะงวดนี้ได้90123นะครับส่วนตัวนี้2ตัวคือ9และ3นะครับเนาะ9และ3นะครับเนาะนะครับผมนี่นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวนะครับผมเฮากระจังคอยเสียมากนะครับจับ3ตัวเพื่อนนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับเนาะ ถ้าเป็นเลขตัวนี้นะครับถ้าเป็นเลขตัวที่เป็นแต้มร่วมเนี่ยครับแต้มรวม2ตัวบนเนี่ยนะครับเนาะแต้มรวม2ตัวบนนะครับเดี๋ยวเสียว่าเฮาเสียว่าเบอร์อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรที่เฮาเป็นสูตรเก่าเฮานะครับสูตรที่เฮาพักสูตรไว้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาจะเบิ่งงวดนี้นะครับมันจะได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับเพื่อจะมาเทียบชนเนาะเพื่อจะมาเทียบชนในเลข อันแต้มร่วม2ตัวบนนะครับเนาะนะครับก็จะชนไปที่2สูตรนะครับชนไปที่2สูตรดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับเนาะสำหรับแต้มรวม2ตัวบนนะครับเนาะในสูตรที่มันเป็นเลขตัวที่เฮาพักสูตรไว้นะครับเนาะนะครับ เราพักสูตรไว้นี่เป็นสูตร ก็คือเป็นสูตรนี้นะครับเนาะเป็นสูตรนี้เป็นสูตรย้อนงวดนะครับสูตรนี้เป็นสูตรย้อนงวดนะครับเนาะนะครับผมในสูตรนี้อันนี้มันเป็น3ตัว นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะที่เขาพักสูตรไว้นะครับงวดที่ผ่านมาไม่ได้ใช้นะครับเนาะสูตรนี้ไม่ได้ใช้นะครับสำหรับแต้มรวม2ตัวบนนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเนาะ นะครับผม นี่นะครับงวดที่ผ่านมาไม่ได้ใช้นะครับเนาะสำหรับในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเข้ากับพักสูตรไว้นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับ สูตรนี้นะครับเนาะนะครับ งวดนี้คือหลุดนะครับเนาะงวดนี้นะครับเข้ากันเลยนะครับเนาะประมวลผลไว้นะครับแล้วก็เข้ากับบริษัทนะครับเนาะก็เข้าไปที่เลข2 9 3เข้า2แต้มงวดนี้ได้ตัวนี้นะครับ6 7 0 2 3 4 5 6 7 0 2 3 4 5นะครับในตัวนี้เนาะในสูตรนี้สูตรที่พักไว้นี่นะครับเนาะ6 7 0 2 3 4 5นะครับ ก็ไปที่6นะครับ7 0 2 3 4 5นะครับเนาะถ้าเอามาเทียบนะครับ8ไม่มี9ไม่มีนะครับมี0นะครับมีแต้ม0นะครับแต้ม1ไม่มีแต้ม3แล้วก็แต้ม4นะครับแต้ม5ไม่มีก็จะได้0นะครับ3และ4นี่คือแต้มเด่นนะครับนี่คือแต้มเด่น0 3 4นะครับ0 3 4นะครับมีแต้มไหนที่เข้า0บ้างนะครับเนาะที่เข้า0นะครับตัวใดที่เข้าแต้มเด่นเข้าสีแต้มสีไว้นะครับเนาะเราจะแต้มสีไว้นะครับ ก็จะมี8แต้ม นะครับ8แต้มไม่มี9แต้มไม่มี0แต้มคือ2 8นะครับ2แต้มไม่มี3แต้มก็คือ2 1ตัวนี้คือตัวที่เข้าแต้มเด่นเนาะนะครับ3 6นี่9แต้มไม่มี3 7นี่0แต้มนะครับ3 8 1แต้มไม่มี3 0 3แต้ม3 1 4แต้ม นะครับแล้วก็4 6นี่ก็0แต้ม นะครับ4 7 1แต้มไม่มี4 8 2แต้มไม่มี4 0 4แต้ม นะครับแล้วก็6 3 9แต้มไม่มี6 7 3แต้ม นะครับ6 8 4แต้ม0 3 3แต้มนะครับ0 8 8แต้มไม่มี0 0เข้า0แต้ม0 1 1แต้มไม่มีนะครับนี่ก็คือตัวที่เข้าแต้มเด่นนะครับเนาะ นะครับตัวที่เข้าแต้มเด่นมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คู่นะครับเนาะเข้าแต้มเด่นไปที่11ชุดนะครับเนาะ11คู่นะครับเนาะ11คู่นะครับเข้าแต้มเด่น นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับเนาะตัวที่เข้าแต้มเด่นเอานะครับเข้านับครบอยู่นะครับเนาะนะครับบางเข้ามักสีนับบ่ครบนะครับเนาะนะครับผมได้ไปที่ตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวที่มันเด่น3นะครับเด่น3มันเด่น3นะครับเด่น3ก็จะมี03นะครับตัวที่มีเลข3นะครับ ก็จะมี37นะครับมี37มี30 31นะครับตัวที่เด่น3เนาะ นะครับ มีเด่น3ในหลัก10มี2 3คู่37 30 31แล้วก็03ในหลักหน่วยนะครับมีคู่เดียวก็จะมี1 2 3 4มี4คู่ชุดนะครับที่เด่น3นะครับเนาะนะครับอันนี้คือเด่นบนชนแล้วมานะครับเนาะชนแล้วมามี3นะครับเนาะก็จะมี37มี37นะครับแล้วก็มี31 30นะครับ31นะครับ แล้วก็03นี่นะครับเนาะจะมีอยู่4คู่นี้ที่เป็นคู่ชุดเด่น นะครับคู่ชุดเด่น3 4ชุดนี้4คู่นี้นะครับเนาะสำหรับตัวที่เป็นแต้มเด่นตัวนี้นะครับแต้มเด่น0 3 4นะครับ นี่นะครับเนาะเอานะครับผมในคลิปต่อไปนะครับเนาะเราจะมาเบิ่งตัวนี้นะครับเนาะว่านะครับจะชนไปที่ตัวใดบ้างนะครับเนาะจะชนไปที่ตัวใดบ้างในเลขตัวนี้นะครับเนาะในเลขหลัก10และหลักหน่วยนี้นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เจียวเพียงสำนีนะครับจะล่าเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเฮ้าเก่าหลักร้อยไม่เพื่อนนะครับเนาะนี่คือหลักร้อยในงวดนี้ก็คือ5ตัวนี้นะครับ3 4 5 7 9เด่น3กับ9นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เจียวไว้เพียงสำนีนะครับล่าเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ